สวัสดีสวีดัตชาว BADNESS กันด้วยนะฮะ ตอนนี้ท่านอยู่กันที่เกม Just Cause สอง นะฮะ อ่ากด New Game ไปแล้วกัน Castle Normal Normal แล้วกัน นะ จริงๆก็ลองเล่นไปนิดๆหน่อยๆแล้วนะฮะ แต่ก็ใช้แฟบอัดดู เออผลปรากฏออกมาว่าจอดำ <laughs> อ่าตอนนี้เลยใช้อีกโปรแกรมหนึ่งอัดนะฮะ เออ ก็นะ ไม่ไม่มีอะไรแล้วนะ ลองดูแล้วก็เออใช้ได้ นะ เฟลฮะเล่นไปนิดนึงแล้ว โอ้โห อัดมาเต็มที่บ่นอยู่คนเดียวทั้งเกม อ้าว ที่กูบ่นไปคืออะไรนะฮะ เฟลไปเลย อ่ะก็จะมาเริ่มในเรื่องของเออพระเอกชื่ออะไรวะ ไม่รู้ช่างแม่ง น่าตอนนี้อยู่ที่เอ่อทางตะวันออกเฉียงใต้ของเอเชีย อ่า อืม นี่เราอยู่บนฮอ
Here we are,
ฮอนฮุกตาโต
Panau Islands,
เอ้ย ถึง แล้วพานาไอ
Southeast Asia's best-kept secret.
แลนด์
It's agency territory, right?
เราอยากจะมาที่นี่เหรอ
U S friendly.
ฮะ
Not anymore.
ไม่ใช
And that's why we're here.
่ ฉันนี่นายมา
Someone not dancing to Uncle Sam's tune?
มาหาลุงไง ฮะลุงแซมเหรอ
The old president was assassinated
ลุงแซมใน ซีเรียสแซมเหรอวะ
by the new president,
นี่คือประธานาธิบดีคนใหม่
Pandak Panay, his son.
พะเนพะเน
And he won't pick up the phone.
เป็น เป็นน้องพะแนงทุย
It doesn't sound much like a people person.
อีขยำ
Right. He's attempting to eliminate all opposition.
แล้วยังไง เขาขายถั่ว น่ะ
Sheldon was trying to figure out his agenda when he disappeared.
ฉัน ชอบซื้อถั่วของเขามากเลยนะ
So,
เอา
what?
เราชอบกินถั่วอะไร
He's gone dark before.
ลิสงเหรอ
Not like this.
ไม่ ฉันชอบกินถั่วแกลบ
Worst case scenario,
เอ้ย ถั่วแกลบ อีกแล้ว
he's gone rogue.
ฉันชอบกินถั่ว ปากอ้าน่ะ
So what's in it for him?
ถั่วปาก อ้าเหรอ ใช่
I don't know, Rico.
ถั่วปากอ้า
But if he has turned,
อร่อยมากเลยนะ
you gotta take him out.
เป็นถั่วที่เค็มๆ มันๆดี
That's a bitter pill, Kate.
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับเรื่องที่กูคุยวะเนี่ย
Sheldon taught me everything I know.
อ่า
Which is why you're here. You know his M O.
นายคิดว่านายเฮี้ยไหมไม่ใช่ <laughs> ไอเคนก็
Hmm. I can't argue with that.
เนี่ย
We gathered all available intel onto these memory cards.
ฉันไม่รู้จะทำยังไง นี่
Marshall here will download them onto your P D A.
memory card เว้ย เก็บเอา ไว้ก่อนเดี๋ยวจะไปดูกันข้างล่างนะ เอาเสียบปุ๊บ ถือปุ๊บ อ้าวเฮียอะไร อ้าว
Damn it!
โอ้ damn it อุ้ยกล่องตกอ่ะ
That's incendiary stuff on those cards. They fall into the wrong hands, it's gonna be one hell of a firestorm back in Washington.
การ์ดตก โอ้ทำไงดีอ่ะ ถ้าเราไม่เอามาก็ซวย ซวย
Whoa! The natives are restless!
โอ้ เกือบตกแล้วนะ เธอ
Someone doesn't like us.
โอเคขึ้นมา
Panauan military. I recognize the flak.
เกือบตกแล้ว มึง
We sold them those guns.
เอายิงครับ ยิง
Get back from there!
ไปเอาคืนมา
Oh, hell.
โอ้ย
I was running out of ammo anyway.
ไม่มีกระสุนเลยเว้ย แต่งั้นกูต้องไปต้องไปหา
Don't wait up!
ไม่ต้องรอกูนะ เอ้ยให้เราไปช่วยหรือเราไปหาวะ ไปช่วยดิ เออ ไปแล้วอ๋อไปแล้ว
Marshals is dead, but he's still got your P D A.
ไปช่วย พี ดีเอ
Catch up with him before he crashes into the ground.
กำลังไปช่วยอยู่ โอ้ยเฮียอะไรระเบิดวะเนี่ยโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โหขยับยากแล้วเนี่ยโอ้โอ้ จะถึงแล้ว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 เอ้ยอีกนิดนึงถึงแล้วเย่ เฮ้ยมาแล้วเฮ้ยไปด้วยกันเฮ้ยโทรศัพท์ อ่ะทิ้งอ่ะอ้าวแค่นี้เหรอโอ้ มึงบินลงมาถึงขนาดนี้มาเอาโทรศัพท์
Damn memory cards are sprinkled like confetti all over the place.
โอเค landing zone ฮะไป landing zone โอเคได้เลย ได้เลย
Good thing they've got tracers.
อ่านูไปแล้วกูไป แล้ว
Land outside of that base.
ลงให้ดีๆล่ะ ได้ฮะ spacebar ฮึบอืมโอเค โอเค spacebar มึงยิงไอ้เหี้ยอะไรกันเนี่ย นี่มีการโหนโหนโหนไว้หา โอ้ landing zone ไปแล้ว ไปอย่างรวดเร็วไปอย่างรวดเร็วถึงแล้วโอ้โหเร็วมาก ถึงแล้วเย่ น่าถึงยังปลอดภัย เอาเฮียล่มไฟไหม้ ไม่ไฟไม่ไฟ โอ้โหโดดลงมาโอ้โห
Hmm. Big guns for such a small island.
ปืนใหญ่มันอยู่ในเกาะเล็กๆนี่ได้ยังไงกัน อืมแล้วกูจะรู้กับมึงไหมเนี่ย ภารกิจที่หนึ่ง Welcome to พานูปานู
There are five remaining memory cards, all full of compromising intel.
ปานึ่งเออ นายต้อง ไปหา memory card ทั้งหมดอ่ะ
You better haul ass before the locals get their hands on them.
มันตก ไปที่เมืองนั้นอ่ะโอเคนะ ไอสัตว์มันไม่ทำเองวะ โอเคครับวิ่งไปวิ่งไปตามทางฮะ กระโดด super jump
Use your grappling hook to get inside the base.
อ่าใช้ grappling hook ก็คือเหมือนเป็นตะตะขอ ยิงแล้วก็ดึงตัวขึ้นไป กระโดด โอเค
Take that guard out.
จัดการการ์ดด้วย อ่าใช้ grappling hook นะฮะ สมอเรือเนี่ย ยิงแม่งเลย แล้วก็ดึงลงมา เออ กระโดด ตายไหมอ่ะ ไม่ไม่ตายอ่ะ นี่ไงไม่ตายอ่ะ อ่าอ่าอ่าศพหายด้วยอ่ะดิ เยส เชียเค โอ้โห มีหายกลางอากาศเวอร์ไปแล้ว ทำได้ด้วยเหรออ๋อ ฮึบฟึบกระโดดฮึบจะ โอเค เฮ้ยมาวัดเฮ้ย เราเป็นสายลับ นะเท่าที่อ่านมาพระเอกจะเป็น ซี ไอ เอ นะฮะ อยากให้ ซี ไอ เอ มีอาวุธอย่างนี้ใช้บ้าง กระโดดฮึบ มีอะไรนะ ฮึบ alert อ่า alert แล้วฮะ มันบอกว่ามีเหมือนมีคนบุกนะฮะ memory card แรกอยู่ตรงนี้ อ้าวโดน ยิงเลย ยิงเลย แล้วมึงจะดึงลงมาทำพรื้อะไรเนี่ย ฮึบ โอเค อะไร
Okay.
เฮีย
Look out! Incoming hostiles!
อะไร อะไรเหรอ ดึงลงมา มา เออดึงลงมาเย่ไปแล้ว นี่เขาเรียกว่า step
Good job.
good job
You need to find a gun, Rico.
หาปืนซะลิโก้อ่าพระเอกชื่อลิโก้นะ หยิบปืนได้ปืนแล้วหนึ่งกระบอก ได้ปั๊บบู๊ปุ๊บเลยเหรอ
I've got a lock on another memory card.
ดึงมา หนึ่งตัวนี้ดึงมาตัวหนึ่ง ดึงมาดึงมาดึงมา ดึงดึง นี่เขาเรียกว่าท่ายิงกาอากาศ ตรงนี้มีอะไร เห็นนะแมปมันมีอะไรไม่รู้เอาช่างมาเหอะ บางทีเพลงก็ตื่นเต้นไปนะฮะเฮ้ยกระสุนกระสุนกระสุน เฮ้ยเก็บเก็บ เช็ดเค เช็ดเคปืนคู่โอ้โหโหดสัตว์อะ ได้เลยปืนคู่กูมาแล้ว คิวอร่อยหรอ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  ตายกาอากาศซะมึง reload นี่เอออะไร เฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งกระสุนไม่มี อุ้ยเฮีย ลงมาดิ ฮึบ โหตายลีลายังเยอะเลยลุงเอ้ย ฮึบโอเค อ้าวเฮียแล้วกูจะเอาไอ้นี่เออ memory card โอเค ฮึบ
Incoming hostile chopper. Use the flak cannon.
อะไรอะไรอะไร อะไรโอ้โห เฮ้ยเฮลิคอปเตอร์อะเฮลิคอปเตอร์อะเฮลิคอปเตอร์เออ ระวังซ้ายสัตว์มาได้แค่นี้ละมึง โอ้โหต้นไม้หักโอ้โหสมจริงสมจริง โอ้เหมือนเกมเก่าที่สมจริงมากโอเคโดด ฮึบ
There's another memory card up on that cliff base.
โอเค แล้วไงต่อ กดเหรอ อ่ะไปละ โอเคครับ ตีตืดตีตืด นั่นห้องอะไรวะนะ อย่านะกูมีปืนนะเว้ยสองกระบอกเลยนะเว้ยเอ้ยนี่ปืนคู่อ่ะ I see him เออกูรู้ว่ามึงเห็นกู มาเลยเห็นกูเหรอเห็นกูเหรอ เห็นกูเหรอ นี่ตายกาอากาศตายกาอากาศ โอ้ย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  กดเมาส์สองเหรอ ระเบิด reload จ้า ไม่โดนที่อะไรเลย บางที reload เร็วไปนะ โอเค reload เรียบร้อย โอเคโอเค reload เรียบร้อยแล้วเฮ้ยเงินเงินไม่ได้ครับเราต้องมีเงิน
Rico, one of the soldiers is making a run for it with the memory card.
เออเออ
Stop him.
อ้าวมี มีทหารที่เก็บเอ่อ
Grapple onto that tramway car,
memory card ได้
and then slingshot with the parachute to skydive down there.
ต้อง skydive ไป Space bar re-ring อะไรวะเอ้ยไอ้เหี้ยรู้โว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 ้ขึ้นดิดึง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 โอ้โหระยะแม่งไกลมากดึงขึ้นมาแล้วโอ้โหถึงด้วยเหี้ย
Enemy located.
มาเห็นกูแล้วเห็นกูเหรอเห็นกูเหรอนี่เห็นกูเหรอไปไหนแล้วทหารเหี้ยนั่นอะไรอะไรดึงดึงลุงมาดึงตายซะลุงไอ้แน่ระเบิดเอาไม่ตายไอ้เหี้ยเอ้ยมันไม่ตาย
Drop the memory card. Get it quick.
ตายซะตายตายซะอืมโอเคอืมโอเค
Use the grappling hook to latch onto the chopper hull.
โอ เคปืนกลกูมา แล้ว
I'll drop you off so you can pick up the last memory card.
โอเคเหลือ memory card อีกอันสุดท้ายเอ้ยอันนั้นอันนั้นมีมีอาวุธมีอาวุธระเบิดครบแล้วเฮ้ยตรงนั้นมีอะไรวะเอ้ยขึ้นขึ้นเอ้ยไอ้เหี้ยตกโอเคฮึบโอเคเฮ้ยของของเฮ้ยเฮลิคอปเตอร์เพื่อนเราอ้าวติดโถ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 อุตส่าห์จะเท่ฮึบโอเคไปแล้วอือหือแล้วไงอ่ะอ๋อจะมันจะให้เรามันจะพาเราไปโอเคไปเลยน้องโอ้โหเป็นเชือกที่แข็งแรงมากนะฮะน่าไปใช้
Okay, hotshot, hang tight.
โอเค
I'm gonna make a pass around that building.
hot shot hang tight
Get your guns out and deal with any rooftop hostiles.
อ่าโอเคอะไรไม่รู้อะแล้วกูจะขึ้นมาทำไมวะเนี่ยโอ้ drop กด add โอเค
You always have to do it your way, huh?
มาแล้วเฮ้ยเฮ้ย
Well,
ตก ตก
get on with the mission then.
ฮึบกระโดดดึงมาแล้วอือหือมาเด้มาเด้มาเด้น้องมาเด้ว้าวระเบิด no อือโอ้ยเฮียระเบิดขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อนไอ้เฮียโอ้ยเฮียโอ้ อย่ายิงกูอย่ายิงกู โอ้ย ตาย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 ไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้ย ตายยากตายเย็นเหลือเกิน โอ้โห เฮียยิงแล้วระเบิดเลยสะเดย ระเบิดไปกิน ไม่รู้โดนไม่โดนกูปาไปก่อนแล้วโอ้โหไม่ถึงความฝัน โยนไปซะ โอ้ โยนไปดิเอาให้โดน เอาปืนยิงแม่งแต่แรกก็หมดเรื่องแล้ว ปุ้ง แค่เนี้ยโถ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  กลางล่มอืม memory card เจอแล้ว ฮึบโอเค เย็ดเคครบแล้ว
Sam's, damn it, I have to pull back. Find some explosives and take them out. Then I'll come pick you up.
อ้าว มีปืนเอ่อเป็นปืนจรวดนะตามมันจะตามแบบ พวกเอ่อพวกเครื่องบินอะไรอย่างงี้โอเคต้องไปทำลายฮะ ต้องไปทำลายทำลายอะไรดีลายไทยลายอังกฤษลายทุยไม่ใช่ เก็บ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  อะไรอะ
That'll come in handy.
เย็ดกลคู่ ไปกลคู่เลยแล้วกันไหนๆก็โหดแล้วมา เก็บเลือดก่อนเก็บเลือดก่อนมา มาดิมาดิมาดิแล้วจากแลมโบ้ไหมแลมโบ้อะแลมโบ้อะ นี่ระเบิดระเบิดระระเบิดระระเบิดระเบิดบ้านนูไขระเบิดบ้านนูไขระเบิดเฮียระเบิด อืม อ่ะระเบิดตัวเองเหรอโว้ยระเบิด โอ้ย เฮีย มาเด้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  weapon part อะไรวะ เออ ระเบิดงี้ใช่ไหม โอ้ยเหี้ยพังแล้วหนึ่งอันโอเค อ้าว ซี โฟ อ้าวไอ้เหี้ยมี ซี โฟ ไม่บอกกู อ้าวอ้าวเฮ้ยมึงจะโดดหรอเอาเอาเอางงงงงง งงนะเนี่ยเอาติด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  Holy shit กดผิด ระเบิด เอาให้ระเบิดกูบอกให้มันระเบิด โอเคกดที่ขวาค้างโถเอ้ยกูก็
Good job. I'm coming back to pick you up as fast as I can.
โอเคกู ชอบ
Keep yourself alive.
ว้าวโหโอ้โหมาเป็น แล้วก็กดค้างแล้ว ปุ้มว้า
God damn it, Kane! You better get a move on!
โอเค
I'm inbound.
มาอีกคันละ ไอ้เหี้ยเอ้
Stand fast and give 'em hell.
ย ไปไหนอะเฮ้ย โอเค
Running out of options, Kane.
Don't worry.
ระเบิดไปแดกซะไอ้
Shoot the grenade. Do your stuff.
เหี้ ย
I'll be there soon.
บึ้ม
Well, you better make it quick, or you'll have to bring me back in a dog food can.
เรียบร้อย ครับ โอเคโอเคโอเค
The idea appeals to me, but somehow I doubt it's gonna happen.
เยอะไปเปล่า เยอะไปเปล่าเฮ้ยไม่ไหว ไม่ไหวไม่ไหวเยอะไปเปล่าโอ้โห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 บางทีกูก็เป็นคนนะเว้ยเฮ้ยมึงยิงกูยัง กับกูไม่
This is getting ridiculous, Kane. Next time it's you on the ground and me in the chopper.
ไอ้เหี้ย
Chain of command, baby. It's all about chain of command.
เชนเข้ามา เลย อะไรเชนเอาเข้าแมนเหี้ยแล้ววะมาเด้ความแม่นอุ้ยอุ้ยระเบิด
Go, go, go! Get out of there now!
go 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 ไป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 ไอ้เหี้ยหนีเหอะอย่านะอย่านะนี่กูยิงได้นะ reload reload ไปไปไปโอ้โหโอ้โห
We have a visual.
ภารกิจ
Requesting backup.
Welcome to Panau complete โอเคภารกิจแรก complete ไปแล้วอื้อหือให้กูห้อยถึงนานเมื่อไหร่เนี่ย <laughs> ห้อยนานมากเออเออโอ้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 
So much for the element of surprise.
เป็นยังไงบ้างกับเซอร์ไพรส์ที่นี่
Yeah? Oh, you think we blew our cover?
โอ้ เธอคิดว่ามันดีหรือยังไงอ่ะ
We got the memory cards, so I guess we're still one step ahead.
ก็ได้ memory card ขึ้นมาก็ดีแล้ว
And where does that step take us?
แล้วอะไรต่อ ไปล่ะ
The agency's last contact here on Panau,
ไปหา
Carl Blaine.
ไปหาเออคนใหม่คาร์เบรน
What's his story?
A Swedish ex-charity worker, now a professional gambler and alcoholic.
แล้วเรื่อง เป็นยังไง เขา เออเป็น professional เกี่ยว กับอะไรวะ
And we trust a guy like that?
เขาทำไมต้องไปหาเขาด้วยอ่ะ
No, but we've got no choice.
เราไม่มีทางเลือกแล้ว
Blaine knows more about this island than anyone.
เรามีเขาทางเลือกเป็นทางเลือกสุดท้ายแล้ว แล้วเขาอยู่ในเกาะนี้
Now kick back for a while.
โอเคนั่งไปเลย
Enjoy the ride.
แล้วก็สนุกไปกับการขับเลยอ่าประมาณนั้นแหละสนุกไปกับการนั่งเฮลิคอปเตอร์นะ ประมาณนั้น ถึงแล้ว บ้าน
Okay, here we are.
บ้านปะโอเค
Let's go find Blaine.
หาเบรนเลย
People of Panau, it is I, your beloved president.
เออ ทุกๆคนนะครับผมจะมาเป็น
Today I have issued the order to close down and clear out the den of foreign decadence called Panau Falls Casino.
โคตรเอา เอ อ อ่า ผมชื่อเขียวตะเหวยนะ ครับผมเป็นลูกน้องของเขียว
All foreign nationals in this casino will be rounded up and tried before deportation.
เขียวจุงนะครับ เ ขียวเสวยเฮีย
Let it be known that those who harbor foreign criminals and unpatriotic scum will be brought before the court and tried
ปืนแม่ง เท่ว่ะมีสีดำด้วย อืม ทีวีโบราณ โบราณเฮ้ยพระเอกบอก เฮ้ยขอสัก
I've seen
as traitors.
เครื่องได้ป่ะ
some dumps in my time.
ฉันจะมีโทรทีวีอย่างนี้ใช้ ที่
This
This country is
บ้านอ่ะ
place...
ขอสักเครื่องได้ไหม
under siege by unsound and immoral influence.
It's worse than we
นาย
Long live
expected.
ก็ไปของงบเอาเซ่
Panau. Thank
Are you and what is your business here?
มาทำเฮียอะไรที่นี่คะ
I be careful now.
We're friends of Carl's.
เราเป็นเพื่อนของคราวเอ้า
Carl has no friends.
คราวไม่มีเพื่อน
Apart from you, Jade Tan,
แล้วนะแล้วเธอล่ะโจแทน
you're his girl, right?
เธอผู้หญิงไม่ใช่เหรอ
Huh. You must be spooks.
เออแค่นี้ถึงจะค่อยพูดกันได้หน่อย
Spooks, hoping to talk to Carl.
พูดอะไรฮะคราว
You're way too late, lady.
ตอนนี้เขาอยู่ที่คาสิ โนอ่ะฮะ
He's at the casino.
What?
ฮะ
That casino?
คาสิโนไหน
Sure.
That's where he makes his living.
เออ ฉัน ก็จะไปหาเขาพอดี อ่ะ
Yeah, we're dying ain't much of a living.
ฉันไปด้วยนะ
We need to get there.
ฉันต้องไปการหาเขา
Fast.
เร็วๆเร็วที่สุด
Then you better hop on. They'll swat that bird out of the sky on sight.
ไหนสอนฉันมาเลย
I gotta go,
ฉันจะพานายไป ฉันไม่ไปนะ
but I'll keep an eye on you.
เดี๋ยวฉันจะ คุ้มกันอยู่ที่นี่เอง
Help you out if I can.
So, honey, let's go.
เมื่อเขากลับมา โอเคตามสบายไปเลย
Adios!
เจอกันนะ แว้นแว้นแว้น โหลดฮะ อืม อ่ามาแว้นมาแล้ว โอ้โห โหลดปุ๊บแว้นอ๋อ ดิบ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 
Your stop. If you hurry, you might just save his sorry ass.
นั่นไง ต่อไป โอเค ฉันไปช่วยไม่ได้นะ
You don't think too highly of him.
แล้วเขาอยู่ตรงไหนอ่ะ
If the government gets their hands on Carl,
เขาอยู่ชั้นบนสุดอะนะ
they'll sure come looking for me too.
เรียกเขาว่าคาวอ่ะ
So as of right now, I'm over the bum
อ่าเขาก็ รู้แล้วเออ โอ้ปัตต บัม
and out of here.
แอนเอาเดอะ เฮีย
Maybe I see you again.
ไว้
Or maybe not.
โอเค ไว้แล้วหลังฉันจะเจอเธออีกนะ
This island is a playground to some,
ไม่มีทางอ่ะ
but a graveyard to others.
เกาะนี้มันใหญ่มากนะ ยากอ่ะที่จะได้เจอกัน
Selamat jalan, spook!
ไปเจอกันนะจ๊ะ ไปละ อืม ไอ้เหี้ยถนนก็มีไหมขับ ขับบนหญ้า <laughs> ภารกิจที่สอง คาสิโน bus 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 คาสิโน โอเค เอาติด ติดหิน left right โอเค วิ่ง อะไรสั่นๆวะ ไอ้เหี้ยวิ่งแล้วจอสั่น <laughs> ไอ้เหี้ย วิ่งแล้วเหมือนจอมันสั่นเลยเมื่อกี้ ไอ้เหี้ยวิ่งแล้ว frame rate ตกไอ้สัตว์ โอเคปลดนู่นเฮ้ย ตรงนี้ ตรงนี้ไม่ของ โอเคหนึ่ง เฮ้ยสอง ตรงนี้มีก็มีมีปืน โอเค โอเคได้ปืนละ เอาชิบหายกดผิด ฮัลโหล กดผิด no
We got a positive. Send backup.
พี่ก็บูเลยแล้วกันนะฮะ ดึงมา ดึงมาทีละตัว ดึงมา ดึง ดึงมา บอกให้ดึงมา ดึงมา ดึงมา เจ็ดเคโหดปะล่ะโหดปะล่ะเสียงอะไร เสียงเหี้ยอะไรระเบิด ไม่ โหกกวาดต้นไม้ กูกวาดต้นไม้
Watch out for that demolition officer.
ไอ้เหี้ย อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง อืม ระเบิด ก็นี่ อู้ นี่อ่ะ กด กดคิว กดคิว อุ้ย เจ็ดเค เฮ้ย ปืนอะไรวะ มึงขึ้นทำไม กูถามปืนอะไร ไอ้สัสเอ้ย กูจะเอาปืน กูไม่ได้จะเอาไอ้เหี้ยนี่ เฮ้ย ปืนอะไรอ่ะ ลูกซอง โอเค ลูกซอง อือหือ อือหือ ลูกซอง หืมไอ้เหี้ยระเบิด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  ไอ้ปืนนี่ machine gun
The hostiles have deployed breaching charges. If they get inside, Blaine is toast.
ปับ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 
Disarm them.
มามามาเอ้ยลูกโม่ลูกโม่ เอามากระบอกนึงโอเค โอเค machine gun เลยแล้วกันมา เฮ้ยปืนกลเหรอ Assault Rifle เออ Assault Rifle ดีกว่า มันจะได้ไม่ดีดมาก แต่ตรงนี้ตรงนี้มีกล่องมีกล่องมีกล่องแล้วเก็บ Armor Part
You can always grapple hook your way up these towers.
อะไรอะ Checking look left เนี่ย โอ้ยเฮียคาสิโนมึงน่าเที่ยวมาก ขึ้นข้างบนยังไงอะขึ้นอ๋อขึ้นประตูปิดอีก Holy shit ดึงขึ้นไปเลยง่ายดีครับ ปึ๊บ อืม อืมโอเคดึงโอ้ยากเหลือเกิน โอเคขึ้นมาละโอเค ขึ้นไปต่ออึ๊บ มันลำบากลำบนยังวะเฮ้ยถึงแล้วปะวะถึงปะ โอ้ถึงโอ้โหถึงแล้ววะเฮ้ย แล้วก็ไปไหนต่อ อืม ฮึบอืม โอเคถึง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 โอ้โหถึงได้ยังไง regroup แล้วมึงเรียก regroup มึงจะเรียกทำไม มึงจะเรียก regroup ทำไมมึงเรียก regroup ทำไม regroup ทำไม regroup ทำไมเหรอฮะ โอเค หนึ่ง สี่หนึ่งสองแม่รหัสนี้กูชอบเป็นสี่หนึ่งสอง โอเคพยาบาลพยาบาล ข้างบนมีอะไรอ่ะ กระสุนเพิ่มเยี่ยม ข้างบนมีอะไรปะวะ ดึงดิฮึบอืม ข้างบนมีของ ไม่ได้เลยเราขาดของไม่ได้โอเค อะไรไม่รู้เก็บไว้ก่อนนะเนี่ย กูคาสิเฮ้ยฝั่งนู้นก็มีนี่หว่า ไปเลย จะยิงอะไรกูวะกูจะเก็บของ ยิงกันไว้ที่หลังครับแล้วก็คุยกันเก็บของกัน โอเค ลงไปบูเลยฮะลงไปบู ไหน ตายซะมึง เย็ดเข้ปืนอะไรอ่ะลูกซองเหรอ หนึ่งสี่หนึ่งสองอ้าวไอ้เหี้ยกดผิด ไปเก็บ หนึ่งสามสี่หนึ่งโอเค ช่างแม่งเถอะ
They're gonna kill Blaine. Deal with that chopper, Rico, quickly!
What อะไรอะไร quickly เฮลิคอปเตอร์ โอ้ย shit Hacking เหรอ กดคึบดึงขึ้นแล้วก็ โอเคยิงมาแล้วแล้วกด E ไปเลยปึ๊บกด C กด C ดึง กดสามต่อยกดสองมีหนึ่งอีกไหม
Don't take no passengers.
ลงไปซะไอ้ควายเอ้ยโอเคโอเคฮอลิคอปเตอร์มาเหรอฮอมาฮอมากูยิงเลยกูยิงดักเลยมึงฮอมาเหรอรู้จักว่าฝีมือการขับฮอของกูอ่ะมึงมึง fail แล้วเจอฝีมือการขับฮอของกูมึงจะไปไหนจะไปไหนครับน้องตัวตัวดีกว่ามาไปไหนแล้ว มามามาเออนั่นแหละแค่นั้นอ่ะ <laughs> บึ้ม
Okay, come on!
เคมึงเข้ามาอ่ะเมื่อกี้มึงยิงแหละ
That'll teach you! That'll teach you!
มึงเข้ามาเอาจะเออขวดแตกแค่เนี้ยมึงไอ้เหี้ยมาก็เป็นกองร้อยมึง ยิงโดนเพื่อนมึงแค่เนี้ย
Get inside the overpass tunnel and save Blaine.
ช่วยก่อนช่วยก่อน อะไรยิงอะไรเพื่อนกูอืมอ่ามาเด้เดททอยเดททอยกูเดททอยพ่อไปเดททอยอยู่แล้ว มาเด้นะทำลายแล้วกูอะมามามา กดอะไร E แล้วกดกระโดด ว้าวเฮ้ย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 ไอเฮียตกอือ โอ้โหตกมาไกลมากโอเคขึ้นไปถึงปะวะถึงด้วยโอ้ยเฮียโคตรไกลเลยชอบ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 ไกลดีแล้วกูจะไปต่อไงดีฮึบไอเฮียไปไม่ถึงความฝันเฮ้ยถึงเฮ้ยถึงแล้วอึ๊บอืมโอเคเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกดผิดกดผิดกดผิดไอ้เฮียกดผิดเอา fail โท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 เอ้ย fail กดผิด <laughs> ไอ้เฮีย fail โอ้ sorry ครับ sorry sorry fail มากเมื่อกี้ไอ้เฮีย
They're gonna kill Blaine.
fail เลย
Deal with that chopper, Rico, quickly!
อืมมาแม่งบางอาจทำกู fail หนึ่งสองหนึ่งโอเคมาคราวนี้ไม่ fail คราวนี้ไม่ fail แล้วคราวนี้ไม่ fail แล้วเออมึงขึ้นมาดิมึงขึ้นมามึงขึ้นมาเอาพอของกูระดับโลกอยู่แล้วมาไหนมาเด้มามาไปไหนวะไปไหนไปไหนครับอืมความความล่วงล่วง เมื่อกี้ fail เมื่อกี้ fail
Okay, come on!
โอเค come on enter ไป skip ไป skip ไปโอเคกูจะไม่ fail แล้ว นะโอเคปะ
Get inside the overpass tunnel and save Blaine.
โอเคปะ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 ไม่ fail แล้วนะไม่ fail แล้วนะยิงมึงอะตอนนี้โอ้กูยิง
We got him!
เดี๋ยวให้จอดตรงนี้ดีว่าจอดตรงนี้ดีกว่าโว้โว้โว้อ๋ออ๋ออ๋อเป็นเฮียแล้วอ๋ออ๋ออ๋อปึ๊บโอเคอ้าวถึงถึงง่ายๆอย่างนี้เลย
Who the hell are you?
นายเป็นใคร
I'm with the agency.
ผมมาช่วยมึง
You Carl Blaine?
นายคาเบนใช่ ไหม
Right now, I wish I wasn't.
ใช่ใช่ใช่แล้วทำไมอ่ะ
You agency boys sure took your time
นายจะช่วยฉัน ยังไงอย่างนั้นเหรอฮะ
after all I'd done for you.
เอ
I'm not here to help you.
อ ปัง ปัง
I thought you could help me find Tom Sheldon.
What?
เราต้องหนีจากนี่เราต้องช่วย เรื่องทอมชาดัม
I thought it was with you guys.
เราจะช่วยยังไงอ่าระเบิดขึ้นไป
Oh, he was. But now he's our primary target.
ไอ้ โยนระเบิด มาโยนระเบิดคืนนะสัตว์
Oh, ho, ho. Ain't no love in the world of international espionage, baby.
ให้เราช่วยตอนนี้เนี่ยนะฮะมัน ยิงกันอยู่ไอ้ควายเอ้ย น้ำปลาหวานน่ะเคย
So you know where to find him.
กินไหม แล้วนายพอรู้ไหมจะหาเขายัง
Sure.
Good.
ไงโอเค
Now hold on tight.
รีบไปเถอะ เฮ้ยมึงทำเฮียอะไรน่ะไอ้เฮียโง่เอ้ยอ่า
What are you doing, you idiot? Up, up and away!
โอ้ยตกตกตกโอ้ยถึงแล้วโอ้ยกูเกือบตาย
Oh! You really are one crazy S O B.
มึงบ้า มากเลยนะไอ้ เอส โอ บี
But I am called Blaine,
กูคาเบนนะเว้ย
drunk and disorderly.
แดกเหล้าตลอดเวลา เด้าแหลกด้วย
Now let's go to my car here and I drive you to my crib.
โอ้ยมึงจะดูคลิปกูไหม
What? My beautiful car!
โอ้โหรถสวย มากอ่ะ
In the ditch!
มันเป็นเหี้ยอะไรเนี่ยโดนไอ้เหี้ยอะไรเข้าไปนะก็ไม่รู้เหมือนกัน
I love this effing ride, man. I can't drive any other car.
อ่าแค่ อะไร
Pull it out of here somehow.
อะไรของมันวะปืนเหรอเก็บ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 ให้หมดเก็บปืนเก็บโอเคโอเคเฮ้ยมีวัดด้วยสักการะที่หนึ่งปึ๊บปึ๊บโอเคครับเราก็ตัดกันไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะฮะเออโอเค พบกันใหม่ part หน้าครับผมส่วนวันนี้ตืดๆๆสวัสดีครับ